ไอ้ง่อยนี่ ตั้งนานมึงเพิ่งมาป้อนข้าวลูกกูอย่างเงี้ยเนี่ย ฮะ
เพราะผมไปถูบ้านล้างจานพอเสร็จแล้วก็ รีบมาอาบน้ำให้น้องแล้วก็เพิ่งมาป้อนข้าวเนี่ยครับ
ไม่จะ สักทีดีไหมฮะ
เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญญาทำนะมึงไงไอ้ง่อย อยู่เป็นปิงเป็นเห็บเกาะกูนั่นแหละแค่ป้อนข้าวแค่นี้ไม่มีปัญญาทำทำไมมึงไม่ตาย ตามพ่อตามแม่งไปฮะอยู่ให้เป็นภาระกูทำไมเนี่ยไปไปไหนไปเลยไปเดี๋ยวกูป้อนเอง
ไป
ไอ้ง่อย มึงล้างชามเสร็จหรือยังเนี่ยฮะ อ้าวถ้วยชามกูแตกหมดแล้ว ไอ้ง่อยเอ้ย
อ่าอ่าอีกคำหนึ่งนะเจแปน
ไม่เอาอ่ะเจแปนไม่ชอบกินผัก เจแปนอิ่มแล้ว เจแปนอยากไปเล่นขี่หลังมากกว่า
ก็ก็กินหมดก่อนกินข้าวให้หมดก่อนนะเจแปนนะเดี๋ยวกินข้าวหมดเดี๋ยวพี่ง่อยให้ขี่หลังเลย
ไม่เอาเจแปนจะขี่หลังตอนนี้
เอาแล้วข้าวมันเหลือจะให้ง่อยทำไงอ่ะอ่ะกินกินให้หมดนะ อ่ะโอ้
ไม่เอา
โห
ไอ้ง่อย ไอ้ง่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอฮะ ไหนไอ้ง่อยนี่ ตั้งนานมึงเพิ่งมาป้อนข้าวลูกกูอย่างเงี้ยเนี่ย ฮะ
ก็ผมไปถูบ้านล้างจานพอเสร็จแล้วก็ รีบมาอาบน้ำให้น้องแล้วก็เพิ่งมาป้อนข้าวเนี่ยครับ
ไม่จะสักทีดีไหมฮะ
เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญญาทำนะมึงไงไอ้ง่อย อยู่เป็นปิงเป็นเห็บเกาะกูนั่นแหละแค่ป้อนข้าวแค่นี้ไม่มีปัญญาทำทำไมมึงไม่ตาย ตามพ่อตามแม่งไปฮะอยู่ให้เป็นภาระกูทำไมเนี่ยไปไปไหนไปเลยไปเดี๋ยวกูป้อนเอง
ไป ไปเดี๋ยวชัดช้าเดี๋ยว
ไป
นี่เอาสักทีดีไหมไอ้นี่ฮะ
เฮ้ย
ไปเลยนี่
เฮ้ย
ตีนี่
มานี่มาลูกมาเจแปน
โอ้ลูกโอ้ย
โอ้ยดูที่เนี่ยหกเลอะเทอะมาเลย
เป็นไงบ้างลูก เออมา
ทำอะไรไม่มีปัญญาทำอ่ะ เออ อันนี้ของเจแปนนะลูกนะ
ดู ดูมัน ดูมัน ไอ้ง่อย ที่กูสั่งอ่ะมึงทำหรือยังฮะ ตู้เก้าอี้ รถรดน้ำต้นไม้ ทำหรือยังเสือกมากินข้าวเนี่ย
ผมเอาเก้าอี้ไปซ่อมแล้วครับแต่ ตู้ยังไม่ได้ทำครับแต่รดน้ำต้นไม้ผมรดแล้วนะครับ
ดูมัน
ไม่ต้องกิน มึงทำงานไม่เสร็จอ่ะไม่ต้องมากินข้าวที่นี่
มึงทำงานให้เสร็จก่อนนะไอ้ง่อยจะมากินข้าวกูอ่ะฮะ
มองหน้ากูแล้ว อยู่เปลืองข้าวเปลืองน้ำกูจริงๆเลยง่อย
ดูดูเนี่ยเห็นไหมพูดนิดพูดหน่อยทำเป็นบีบน้ำตา มึงไปนะไปเลยนะไปให้ไกลกูเลยนะ
หมันไส้นะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าทำพี่ง่อยเลยนะจ๊ะ
ง่อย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 ขอโทษครับ
สกปรกน้ำลายแกเนี่ยแกทำอะไรเนี่ย ตายแล้ว น้ำลายเต็มไปหมดเลย อุ้ยอีไง
เอาไอ้ง่อย
ลุงกอบ
เออเออไอ้ลูกไหวไหมเนี่ย
นะครับลุง
เอาค่อยๆค่อยๆ เออเอ็งจะไปไหนเนี่ย
ผมก็ยังไม่รู้อะครับลุง เพราะว่า อาต้นกับอาเล็กเขาไล่ผมออกจากบ้านแล้วอะครับ
อ่ะ ไปไปบ้านลุง เอ็งกินข้าวกินปลายัง
ยังอะครับลุง
ไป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  อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเออขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะอ่ะ เอ้ย ไปกินข้าวซะนะ
ขอบพระคุณลุงกอบมากๆครับ
เออ เออเออ
ที่เมตตาผม
เออ เออ ไอ้ต้นไก่เล็กเนี่ยมันก็ใจร้ายจริงๆนะ นี่เองเป็นหลานมันแท้ๆนะเนี่ย มันยังทำกับเองได้ลงคอ เอาละไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ให้เองอยู่อ่ะเองก็มาอยู่กับลุงนี่ ลุงอยู่คนเดียว ลุงก็หาเก็บขยงขยะเข้าสวนปลูกผักปลูกหญ้าไปมันก็ พออยู่พอกินแล้ววะ เออ บ้านลุงมันไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรนะ ก็ได้แค่ซุกหัวนอนอ่ะเองอยู่ได้ไหมล่ะ
โอ้โหลุงแค่นี้ก็ถือว่า <coughs> ลุงนี่เมตตาผมที่สุดที่สุดแล้วครับลุง
เออเออเอาเอากินซะกินซะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ขึ้นไปหาที่หลับที่นอนจัดให้มัน นะ
ได้เลยครับลุง
เออเอาเอา
แล้วผมบอกเลยว่าผมอยู่กับลุงผมจะช่วยลุงทำงานทุกอย่างเลยครับ
เออเออขอบใจขอบใจ อืม
พี่ ไปช่วยฉันซักผ้าหน่อยดิฉันยังไม่ได้ป้อนข้าวอาบน้ำให้ลูกเลยนะ มัวแต่กินเหล้าเมาอยู่นั่นแหละทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยรู้ไหมบ้านช่องก็ยังไม่ได้กวาดต้นไม้ก็ยังไม่ได้รดงานการเยอะแยะฉันไม่ได้ทำนี่ถ้าไอ้ง่อยมันอยู่นะมันช่วยฉันได้สารพัดเลย
โอ้ยแล้วแกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะก็ในเมื่อฉันกับแกเนี่ยเป็นคนไล่มันไป แล้วเนี่ยไอ้ที่บ่นมาเนี่ยรดน้ำต้นไม้ซักผ้าถูบ้านมันเป็นงานผู้หญิงเว้ย แกก็ทำสิวะ เฮ้ยบ่นอยู่ได้
พี่ ฉันว่าพี่ไปตามไอ้ง่อยมันกลับมาเหอะ ถ้ามันกลับมาเนี่ยนะมันช่วยฉันเบาแรงได้สารพัดเลยอะพี่
มันคงไม่กลับมาแล้ว ก็แกโขกสับมันสารพัดฮะเฮ้ยนี่ฉันยังได้ข่าวมาว่านะมันเนี่ย ไปอยู่กับลุงกอบไปช่วยลุงกอบทำงาน แล้วตอนเช้ามันก็เก็บผักไปขายตลาดอีกโอ้ยตอนนี้มีเงินมีทองเยอะแยะ มันคงไม่กลับมาหรอก
แม่จ๋าพ่อจ๋า หนูคิดถึงพี่อ้อยค่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
อะไรนะพี่ เราต้องย้ายออกจากที่นี่เหรอ
ก็เออสิวะ
เฮ้ยแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันนะพี่
เออ ลุงครับ เรา เราจะไล่อาทั้งสองไปจริงๆเหรอครับ
เออ เต็งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวลุงจัดการเอง
ครับ
นี่ไอ้ง่อย ใจคอเองเนี่ยจะไล่พวกข้าไปจริงๆเหรอฮะ
เองมันไม่ทำตามสัญญาที่ให้กับพ่อไอ้ง่อยเอาไว้ และที่สำคัญนะ เองอ่ะโขกสับมันอ่ะทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าของบ้าน แกสองคนเตรียมตัวออกจากบ้านนี้ไปได้เลย
ทำไม ทำไมพวกฉันถึงจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ด้วย
ก็เพราะบ้านหลังนี้มันเป็นของไอ้ง่อย
<laughs> พ่อไอ้ง่อย ฝากไอ้ง่อยกับฉันและฝากฉันดูแลบ้านหลังนี้ด้วยไง
มันก็ถูก มันฝากให้แกดูแล แล้วแกไล่ไอ้ง่อยออกจากบ้านทำไม นี่ พินัยกรรม ที่พ่อไอ้ง่อยมันทำเอาไว้ก่อนตาย เพราะมันรู้ว่าแกสองคนน่ะนิสัยยังไง
พี่เราไปกันเถอะ เขาคงไม่ให้เราอยู่ที่นี่แล้วล่ะ ไปลูกไปเจแปน
พี่ง่อยจะให้หนูหนูกับพ่อแม่ไปจริงๆเหรอคะ
ก็แล้วแต่เองนะ
อาทั้งสอง จะไม่ทำกับผมแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหมครับ
วันนี้จะกินอะไร
อะไรก็ได้พี่เอาแบบรีบๆอร่อยๆอ่ะ
ได้ไม่มีปัญหา เฮ้ย นั่นนางเล็กไก่กวางใช่ไหมน่ะ
ใช่พี่
อ้าวแล้วทำไมมันมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ได้ข่าวนะพี่ ผัวมันน่ะตายแล้ว
เหรอ
อืมแล้วพ่อแม่ผัวเขาอะ เกลียดมันจะตาย เขาเลยไล่มันออกจากบ้านมันเนี่ย ทั้งลูกสองคนด้วย มันเลยกลับมาอยู่นี่กับแม่มันและหาบ้านเช่าถูกๆอยู่แถวเนี้ย
อืม
สะใภ้จนๆนะพี่ใครก็จะเอา
อ๋อเหรอ เน่แต่มันก็น่าสงสารหลานมันบ้างนา ยังเล็กๆกันอยู่เลย
ใช่พี่ก็คนมันใจดำอ่ะ
เฮ้อ
พี่ ตกลงวันนี้ผมจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้โทษทีโทษทีโอ้ยลืมเลย
โอ้โห โม้ซะอยู่นะ
เฮ้ย
เมาจนลืม
มาเลยมาใส่นี่มาลูกมาเออมา ลงไปเก็บตรงนู้นอีกลูกไป ดูขาด้วยดูขาด้วย เออมามาลูกมา ไปมาเออเก็บหมดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งพักตรงนู้นกันลูกไป ไปนู่นไปนั่งพักตรงนู้นกันก่อนลูกไป โอ้ยแดดร้อนเหลือเกิน เออ เออพักตรงนี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวไปนู้นหน่อยสิลูกให้ยายนั่งมั่งเออ โอ้ย เอามานี่มาลูกมาเดี๋ยวยายเช็ดเหงื่อให้โอ้ยร้อนเหลือเกิน ร้อนไหมแม่ลูก
ร้อนค่ะ ยายพัดให้หนูด้วย
อืมไป ไปนั่งทางนู้นไปลูกมามาเชิญแต่มานั่งข้างๆยายดิโอ้ยลูกเอ้ย โอ้ยเหงื่อหยดเลยอืมแดดมันร้อนลูก อ่ะ เย็นดีไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ กลับไปบ้าน หนูสองคนอยากกินอะไรกันลูก
ไข่ตุ๋นค่ะยาย
ไข่ตุ๋นเหรอ ได้ เดี๋ยววันนี้นะ ยายจะทำไข่ตุ๋นให้คนละสามฟองเลย
เย้ กินไข่ตุ๋นแล้ว
นะเดี๋ยวยายทำให้กินนะลูกนะ
ค่ะยาย
เอ อ นี่ร้อนมายายพัดให้ โอ้ย
เดี๋ยวก็กลับบ้านกันแล้วนะลูกเนาะ
ค่ะ
แม่จ๊ะ มา เดี๋ยวฉันพัดให้เด็กๆเองจ้ะ
แม่
แม่กลับมาแล้ว มาเด็กๆ มานั่งกับแม่แล้ว
แม่มาแล้วไปนั่งกับแม่ไปแล้ว
พี่ไอ้นั่งพักสบายๆนะคะ เดี๋ยวแม่พัดให้นะ ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนน้องเหงื่อแตกพลั่กเลยเรา
แม่
ว่าไงจ๊ะลูก
หนูอยากเข้าไปกินในร้านนี้ ในร้านนี้ต้องมีแต่ของอร่อยอร่อยแน่ๆเลยค่ะ
แม่ไม่มีเงินหรอกนะลูก ไว้ถ้าแม่มีเงินเมื่อไหร่อ่ะแม่จะพาหนูมากินนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะแม่
ไหนบอกกับยายว่าอยากกินไข่ตุ๋นไงลูก ไปกลับบ้านเดี๋ยวยายทำไข่ตุ๋นให้กินนะ
ค่ะยาย ค่ะยาย
ไป กินเยอะๆนะลูกนะนี่ยายทำมาใหม่ๆเลยลูกเออ กินกันเยอะๆนะลูกนะ อืม
อืม
เอ้ากวางจะไปแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่ รถมันติดนะแม่หนูต้องรีบออกไปแต่เช้า
อืม แม่ก็ขออวยพรให้แกได้งานไวๆนะลูกนะ
จ้ะแม่ แม่ไปก่อนนะเดี๋ยวแม่กลับมาแม่จะรีบซื้อขนมมาฝาก
ค่ะแม่
ไปรีบไปเถอะลูก นะมากินกันต่อลูกเร็ว เออเดี๋ยวแม่กลับมาก็ได้ขนมอีกแล้วเออกินเยอะๆเลยนะลูกนะ น้ำมาแล้วลูก เออ นี่กินน้ำกันนะ แบ่งลูกแบ่งแบ่งพี่แบบแบ่งกินนะเออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนถูกรถชน
เฮ้ย บาเบลเชอแตมหนูอยู่นี่นะลูกเดี๋ยวยายไปดูหน่อย
ค่ะ ตามยายไปดีกว่า
กวาง กวาง กวางลูกแม่ กวาง กวาง กวางตื่นสิลูก กวางทำไมเป็นอย่างนี้
แม่ แม่
กวาง กวาง เอ็งทิ้งแม่แล้วลูกเอ็งไม่ได้
แม่
กวาง
ยายเป็นอะไรจ๊ะยาย
โอ้ยยายเวียนเวียนหัวลูก
ยายคะเราไปนั่งตรงนู้นกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปลูกไป โอ้ยมันร้อนเหลือเกิน โอ้ย
ยายคะหนูขอหมวกยายหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยขอบใจมากลูก
บาเบล เชอแตม วันนี้หนูอย่าไปไหนนะลูก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอยู่บ้านนะ เดี๋ยวยายจะขอนอนสักหน่อยนะลูกนะ
ค่ะ ยาย
ไปกันเถอะเชอแตม
แล้วถ้ายายตื่นมาแล้วไม่เจอล่ะ จะทำไงพี่
ไปแค่แป๊บเดียวเอง ยายไม่สบายต้องกินข้าวต้ม เดี๋ยวเราไปหาข้าวต้มมาให้ยายกินกันเถอะ ไป
ค่ะพี่
ตามนั้นนะเดี๋ยวจะรีบไปแค่นี้แหละอุ้ยอุ้ยลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูก ฮะ โอ้ย
ข้าวต้มยายแตกหมดเลย
แล้วยายจะกินอะไรเนี่ย ไม่มีเงินแล้วด้วย
ฉันขอโทษหนูด้วยนะ นะแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้ เออ เดี๋ยว ฉันจะให้ตังค์ไปซื้อ นะไปซื้อข้าวต้มให้ยายใหม่แล้วกันนะ
ไม่เอาหรอกค่ะ
เออ เอาเธออ่ะลูกอ่ะ นะไปซื้อใหม่แล้วลูกนะ นะ
เออก็ได้ค่ะ
อืม เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน บ้านหนูอยู่ที่ไหนฮะแล้วทำไมหนูมาเดินสองคนแบบนี้ แล้วพ่อแม่หนูอยู่ไหน
พ่อแม่หนูตายหมดแล้วค่ะ
ฮะ
หนูสองคนอยู่กับยายค่ะ แต่ตอนนี้ยายหนูไม่สบาย หนูก็เลยต้องออกมาซื้อข้าวต้มไปให้ยายค่ะ
โอ้ย แล้วยายหนูทำงานอะไรลูก
เก็บของเก่าขายค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูก็ช่วยยายเก็บค่ะ
เออ งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะพาหนูสองคนเนี่ยไปซื้อข้าวต้มให้ยายใหม่แล้วกัน แล้วก็จะพาหนูทั้งสองเนี่ย ไปส่งที่บ้านดีไหมลูก
เออ
นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืม
พวกเราสองคนไปเองได้ค่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกนะนะฉันน่ะไม่ไม่หลอกหนูทั้งสองหรอก นะ นะ
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
อืมจ้ะ ไปลูกไป ไปซื้อข้าวต้มใหม่ลูกไป
ยายยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ไม่เป็นไรฉันรอได้
แล้วทำไมต้องรอยายคะ
นี่ ฉันน่ะรู้จักยายของหนูด้วยนะ
เชอแตม บาเบล อยู่ไหนกันนะลูก
อยู่นี่ค่ะ
ฮะ คุณต้น
ใช่ ผมเองป้า ผมตามหาป้ามาตลอดเลยนะ โฟนไม่เคยฝากฝังไว้ก่อนที่ผมไปอยู่ต่างจังหวัด ตอนที่มันตายอ่ะ ผมก็ดันไม่สบาย งานศพมันก็ไม่ได้ไป ผมก็เลยไม่ได้ดูแลลูกเมียที่มันฝากฝังเอาไว้อ่ะ แล้วกวางเป็นอะไรตายอ่ะป้า
หวังมันโดนรถชนตาย
ต่อไปนี้ผมจะดูแลป้าแล้วก็ดูแลหลานๆเองนะ ตามที่ได้รับปากโฟนมันไว้
ยายคะ ลุงคนนี้เป็นใครเหรอคะ
ลุงคนนี้คือลุงต้น เป็นพี่ชายของพ่อหนูทั้งสองคนนะลูก หนูไหว้ลุงต้นหรือยังลูก
นี่หนู ต่อไปนี้นะ หนูสองคนไม่ต้องไปเก็บของขายแล้วนะ แล้วต่อไปนะ ลุงจะซื้อบ้านใหม่ให้หนูสองคนอยู่ แล้วก็ส่งหนูเรียนที่สูง ดีไหมจ้าลูก
ค่ะ
นะ
ขอบคุณลุงต้นยังอ่ะลูก
จ้า